มาจ้ะมาพี่น้องค่ะ ว่าแม่นหนอน แตงกวาดอง <laughs> เอามาลองกินเบิ่งค่ะ ว่ามันสิแซ่บบ่นะพี่น้องค่ะ อันน้อยๆหนึ่งว่ามันหน่วยใหญ่ หน่วยน้อยๆ เอาเปาะเอแปะนะคะ พี่น้องคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆ ป้าๆ พี่ๆ เนาะ วันนี้เป็นวันแม่นะคะ สวัสดีแม่ๆ ทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะ พี่น้องค่ะ วันแม่ โอ้ย เป็นตาชื่นอกชื่นใจนะคะ พี่น้องค่ะ ลูกเต้าคือสิแบบว่าแตกฮังหึงหึงหึงนะพี่น้อง ปานฮังเผิ้งนะคะ พี่น้องค่ะ <laughs> เอา มื้อนี้หล่ากะอยู่แต่บ้านคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ มื้อนี้ตำซั่วนะคะ อันปูม้ากับกุ้งสะดุ้งจ้ะพี่น้องจ้ะ เอามาจ้ะ มา มาแซ่บๆ นำกัน ไม่ว่าจะวันอะไรก็แล้วแต่ ขอให้ทำวันนั้นให้มันดีที่สุด มีความสุขที่สุดนะคะ พี่น้องคะ บ่มีความสุขเฮ็ดให้มันมีความสุข <laughs> เอากิน ปูม้าสะดุ้งนิดนึงจ้ะ บ่แซ่บดอก อันนี้บ่แซ่บ ยังก่อน แตงกวาดองไม่อร่อยเลย บ่น่าซื้อมาเลย แพงกะแพง อูลัวกะว่าอูลัวค่ะ แม่ๆ จ๋ามึง วันนี้หล่ากินเส้นใหญ่นะคะ อูลัวแห้งค่ะ วันนี้ตำแบบแซ่บครบสูตร จบในชุดเดียวเลยค่ะ กระเทียมโทน อร่อยมาก แซ่บสมอยากอยู่จ้ะ หวานเนาะจ้ะเนาะ ปูแม่ แซ่บค่ะ เผ็ดๆ นัวๆ หอมๆ แซ่บ กระเทียมโทนนี่ นอกจากทำให้เรากินง่ายแล้ว ได้ความอร่อย อรรถรสในการกินมากขึ้นนะพี่น้องค่ะ มันช่วยในเรื่องของสุขภาพนะคะ ความดันเบาหวานแนะนำกินด้วยค่ะพี่น้องค่ะ กินวันละ 10 เม็ดน้อยก็ได้ค่ะ มันกินง่าย กรอบหวานน้อย ดองน้ำผึ้งนะคะ ไม่ใช่ดองน้ำตาล เส้นไหม สะออนเส้นบ่จ้ะแม่จ๋า แซ่บแซ่บ บางท่านยังไม่เคยลองกินเส้นใหญ่นะคะ เส้นใหญ่มวลมันหนานะคะ มวลมันหนา เวลาต้มอาจจะต้มนานกว่าเส้นกลางนะคะพี่น้องคะ ต้มประมาณจัก 10 ถึง 11 นาทีนะพี่น้อง แต่ว่ามันสิได้ความเหนียวนุ่มคือกัน เห็นไหม ความยืดหยุ่นดี เด้ง เวลาหย่ำปัดปัดปัดค่ะพี่น้องคะ ใครที่ชอบกินเส้นใหญ่ล่ะ แนะนำเด้อค่ะเด้อ ตอนที่มันแห้งอ่ะ มันดูไม่ใหญ่ใช่ไหม แต่ลวกแล้วมันสิเส้นใหญ่เด้อค่ะเด้อ ขึ้นชื่อว่าแซ่บนี่มันแซ่บอีหลีเด้อจ้ะ นี่แหละกินครกที่สองค่ะ ของมื้อนี้นะ อิ่มแฮง <laughs> เก็บท้องไว้ถ้ากินวันแม่อยู่แลงนี่ เอ้า พี่น้องจ้า แซ่บนำกันเด้อค่ะเด้อ แลงนี่ก็จัดจักครกหนึ่ง แต่ว่าบ่ต้องเอาเผ็ดดอกเด้อพี่น้องเด้อ เอาพอแซ่บๆ เพิ่นอีแม่เพิ่นสิมักกินนะคะ พี่น้องค่ะ จวดๆ ไปนำกันเด้อค่ะเด้อ พบกันคลิปหน้ากับอิหล่าพากินนะคะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า